หยุดทำนิสัยนี้นะคะ นิสัยนี้เนี่ยผู้ชายจะวิ่งหนี ผู้ชายจะไม่อยากอยู่กับเราเลยนะคะ ถ้าผู้หญิงคนไหนที่มีนิสัยแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีนิสัยแบบนี้ให้หยุดทันทีนะคะ คือนิสัยอะไร นิสัยที่ว่า ติเตียนทุกอย่างค่ะ อะไรก็ไม่ดีค่ะ ในบ้านไม่มีอะไรดีหมด ไม่มีอะไรดีเลย ลูกก็ไม่ดี สามีก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี ชีวิตก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีสักอย่างค่ะ ถ้าเราเป็นคนแบบนี้นะคะ ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนบ่นทุกอย่างไม่ appreciate ไม่ซาบซึ้งเห็นคุณค่าต่อสิ่งที่มีนะคะ มีอะไรก็บ่นแล้วก็รู้สึกไม่ไม่เอ่อไม่ happy กับสิ่งที่มีไม่ไม่ไม่มีความชื่นชมอะไรใด ๆ เลยเนี่ย ผู้ชายจะไม่อยากอยู่เลยค่ะ เพราะว่าจำไว้นะคะ ผู้ชายเนี่ยไม่ชอบดราม่านะคะ ผู้ชายชอบอยากจะเห็นผู้หญิงเนี่ยมีความสุข มันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วค่ะ ที่เขาอยากทำให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยแสดงความชื่นชมดีใจต่อสิ่งที่มี ดีใจต่อชีวิตของเรา ดีใจต่อชีวิตคู่ ดีใจกับอะไรสักอย่างในชีวิตที่เรามีเนี่ยนะคะ เช่นอะไร เช่น ชื่นชมลูก ชื่นชมสามี ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ ชื่นชมในสิ่งที่เรามี ชื่นชมบ้านของเรา ชื่นชม ชีวิตที่เรามี ชื่นชมสิ่งที่เขาทำให้เรา ชื่นชมสิ่งที่มันเป็น ความซาบซึ้งกตัญญูต่อต่อชีวิตของเรา แสดงความชอบ แสดงความสุขที่เรามีนะคะ แสดงความสุขบ้างนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าเขาสำเร็จ เพราะว่า ธรรมชาติของเขาเนี่ยผูกติดอยู่กับความสำเร็จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราแสดงความสุขนะคะ แสดงความแฮปปี้ต่อสิ่งที่เรามีนะคะ หาว่ามีอะไรที่เราชื่นชมเขาได้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาสำเร็จมากๆนะคะครูสอนเสมอเลยนะคะ ว่าผู้ชายเนี่ยจะรู้สึกล้มเหลวมาก ถ้าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีแต่บ่น ด่า วิจารณ์ ติตำหนินะคะ ไม่อะไรก็ไม่ดีสักอย่างในบ้าน ลูกก็ไม่ดี สามีก็ไม่ดี บ้านก็ไม่ดี ชีวิตก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดีเลย งานก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี ผู้ชายจะรู้สึกว่าไม่เขาล้มเหลวมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่ทุกข์หรือขี้บ่น เข้าใจป่ะคะ ไม่มีใครอยากอยู่กับคนขี้บ่นหรือว่าเป็นทุกข์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะดึงดูดให้สามีกลับมาสนใจคุณนะคะ จงทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุขค่ะ ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุข ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความ appreciate ซาบซึ้งต่อสิ่งที่มี ครูยกตัวอย่างเลยนะคะ บางทีเนี่ย ถ้ามีอะไรในในบ้านที่ครูบ่นบ้าง หรือบ่นออกมาเนี่ย เราจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันมันไม่ใช่ละ มันเราจะจับอารมณ์ตัวเองได้นะคะ จับอารมณ์ตัวเองได้ก็ก็จะเปลี่ยนทันทีแล้วก็หาสิ่งที่เราชื่นชมได้ เอ้ยมีอะไรดีที่เรามีดีเนี่ย เราพูดมันออกมา ชื่นชมมันออกมา แสดงให้เห็นถึงความที่เรามีความสุข แล้วก็กตัญญูต่อสิ่งที่เรามี ผู้ชายจะรู้สึกดีมาก รู้สึกมันมันไปเสริมอีโก้เขาว่า เออฉันเนี่ยก็เก่งนะฉันทำให้ภรรยามีความสุขได้เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่เรานะคะฟังไว้ผู้หญิงทุกคนหาข้อดีสิ่งดีในสิ่งที่คุณมีว่ามีอะไรดีบ้างหนึ่งมีอะไรดีในชีวิตคุณบ้างพูดมันออกมาชื่นชมสองสามีทำอะไรดีบ้างพูดมันออกมาชื่นชมและข้อสามขอบคุณค่ะขอบคุณสามีค่ะ ขอบคุณหาเรื่องขอบคุณถ้ามีสิบอย่างนะเก้าอย่างนี่ไม่ดีเลยแต่มีอย่างเดียวดีให้ชื่นชมแล้วขอบคุณอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นเข้าใจป่ะนี่จะเป็นวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยเอ่อเป็นผู้หญิงที่มีความสุขตัวคุณเองเนี่ยจะได้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง happy มากขึ้นนี่คือเสน่ห์นะคะที่ สามีต่อให้แต่งงานกันมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยก็จะหลงรักคุณและอยากกลับมาจีบคุณใหม่นี่คือสุดยอดของเทคนิคนะคะที่ครูอยากบอกผู้หญิงทุกคนเลยไม่งั้นเนี่ย ผู้ชายหลายคนนะคะที่ตัดสินใจออกจากบ้านไปทำไมคนที่แบบตัดสินใจไปมีอะไรข้างนอกเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าเขาทำให้ผู้หญิงข้างนอกมีความสุข ผู้หญิงข้างนอกเขาอาจจะทำด้วยเหตุผลใดก็ได้นะคะอาจจะเป็นความรักหรืออาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่นอาจจะเป็นวิเอ่อ แง่เหตุผลใดก็ได้เอ่อ มันก็มีหลายรูปแบบนะแต่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นเขามีความสุขไงเขา happy ที่ได้เจอได้ได้เจอผู้ชายคนนั้นเขาผู้ชายคนนั้นยิ่งยิ่งแบบอีโก้เขายิ่งแบบโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นเขารู้สึกฉันทำอีกดีกว่าฉันทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขอีกดีกว่าเพราะมันมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนสำเร็จโอเคไหมคะเพราะนั้นฝากไว้เลยนะคะใครที่ สามีดื้อสามีไม่ค่อยเชื่อฟังสามีแบบว่าไม่ค่อย appreciate ไม่ค่อยเห็นคุณค่าลองทำข้อนี้ค่ะถ้าคุณเป็นคนเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนเนี่ยเดี๋ยวโลกรอบข้างก็จะเปลี่ยนตามคุณนะคะครูเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาโน้มน้าวใจคนขั้นสูงนี่เป็นเทคนิคสุดยอดนะคะที่เราเริ่มได้ง่ายๆเลย คือการหาข้อดีในตัวคนอื่นค่ะหาข้อดีในสิ่งที่เรามีด้วยแล้วชื่นชมการที่เราเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมันทำให้เราเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากนะคะต่อให้แต่งงานกันมาเท่าไหร่มันก็ไม่เกี่ยวว่าหูเป็นของเก่าไม่เกี่ยวถ้าผู้ถ้าคุณเป็นคนที่ที่มีความสุขคุณจะเป็นที่สนใจของสามีคุณมากๆสามีคุณก็จะยิ่งแบบเพิ่มความอยากทำให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นนี่คือธรรมชาติของผู้ชายโอเคไหมคะใครที่อยากจะเรียนในคอร์สจิตวิทยาโน้มน้าวใจคนขั้นสูงนะคะสอนขั้นสูงจิตวิทยาที่คุณจะเข้าใจจิตคนเนี่ยนะคะแล้วคุณจะเข้าไปโน้มน้าวใจเขาได้อยากได้อะไรจากเขาเนี่ยคุณรู้วิธีเข้าไปในหัวของเขานะคะครูสอนไว้ในคอร์สนั้นเข้าไปเรียนได้เลยใครที่ฟังจากคลิปนี้รับราคาพิเศษไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพัน ใครฟังคลิปนี้รับไปเลย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย สำหรับสิบคนแรกเท่านั้นโอเคไหม นะครูก็ฝากไว้เพราะว่าหลายคนมัวแต่นั่งบ่นนั่งบ่นกับชีวิตตัวเองอะไรมาก็ไม่ดีแฟนซื้ออะไรมาก็ไม่ดีเอ่อเอาอะไรมาให้ก็ไม่ดีไม่มีคำชื่นชมออกจากปากเลยนี่มันทำให้เราเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อได้โอเคไหม ด้วยรักนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิว ให้ดูบรรยากาศยามเย็น แดดร้อนมากนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย